แต่ประเด็นคือว่าความขัดแย้งทางการเมืองหลังจากก่อตั้งประเทศเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอันซารุลลอฮ์เนี่ยนะฮะเขาก็โจมตี ประธานาธิบดีอาลีอับดุลลอฮ์ซาและห์มาโดยตลอด
ครับ
นะครับในเรื่องของปัญหาการคอร์รัปชันนะฮะการที่ไปพึ่งพิงซาอุดีอาระเบียแล้วก็ ยู เอ อี มากจนเกินไป
อืม
นะฮะมันก็มีปัญหากันมาโดยตลอดครับคุณมนายฮะทีนี้พอมาช่วงอาหรับสปริงนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับที่มีประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้าน ผู้นำของตัวเองเนี่ยในเยเมนก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เช่นกันนะฮะ
อืม
แล้วมันก็นำไปสู่การ ลงจากอำนาจของอาลีอับดุลลอฮ์ซาและห์
ครับ
นะฮะแล้วกลุ่มฮูซี่เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่สำคัญมากๆในการเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งจนสามารถโค่นอำนาจของเขาไปได้นะจนกระทั่ง ประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็คือประธานาธิบดีฮาดี ถูกไหมฮะ
ครับ
ฮาดีก็ต่อรองกับฮูซี่นะครับในเรื่องของผลประโยชน์การจัดสรรอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ลงตัวจนกระทั่งประมาณปี สองพันสิบสี่ เนี่ยกลุ่ม ฮูซี่เนี่ยก็ จับอาวุธนะฮะแล้วก็เคลื่อนไหวต่อต้านจนกระทั่งฮาดีเนี่ยต้องหนีไปอยู่ทางใต้ของเยเมน
ครับ
นะครับ แล้วฮูซี่ก็คุมอำนาจทางเหนือส่วนซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับ ก็มาสนับสนุนฮาดี นะครับฮาดีขอให้ซาอุดีเนี่ยเข้าแทรกแซงในเยเมน นะครับนั่นจึงเป็นที่มาของสงครามนั่นก็คือซาอุดีในปี
อืม
สองพันห้า เนี่ยนะก็ไปรวมเอาพันธมิตรสิบประเทศมาถล่มโจมตีในเยเมนถล่มกลุ่มฮูซี่หนึ่งในพันธมิตรสำคัญที่ ซาอุดีดึงมาเนี่ยก็ประเทศ ยู เอ อี ครับคุณมนัยครับ
ครับ
ทีนี้ แน่นอนนะฮะว่า กลุ่มฮูซี่เนี่ยเขาเห็นว่าฮาดีไปดึงเอาซาอุดีมา ยู เอ อี มานะฮะทีนี้เขาก็เลยต้องเร่งนะฮะขอความช่วยเหลือนะฮะสานสัมพันธ์กับอิหร่าน นะเพราะว่าด้านหนึ่งของสง
อืม
เหตุการณ์อาหรับสปริงเนี่ย มันคือ proxy war มันคือสงครามตัวแทน
ครับ
นะฮะที่อิหร่านและซาอุดิอาระเบียเนี่ย แข่งกันขยายอิทธิพลในภูมิภาค นะครับแล้วตอนหลังก็มาใช้เรื่องของ ความแตกต่างทางนิกายเนี่ยเป็นตัว จัดพันธมิตรจัดกลุ่มแบ่งขั้วแบ่งค่ายกันนะนั่นจึงเป็นที่มาของสงครามที่นำมาสู่วิกฤตนะฮะมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงในเยเมนวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มฮูซี่เนี่ยนะฮะเขาก็มีการตอบโต้การโจมตีนะโดยตรงไปที่ ซาอุดิอาระเบียบ้างนะครับ
อืม
หลายครั้งนะฮะและใช้เทคโนโลยีโดรนอาวุธอะไรต่างๆที่ทันสมัยมากจึง นักวิเคราะห์หลายคนจึงมองว่านี่ฮูซี่เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเพราะอิหร่านมีความสามารถในเรื่องพวกนี้นะครับเป็นการตอบโต้แบบ
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟันนะฮะ